ความจริงถูกเปิดนนกุลสละทริปกับครอบครัวเลือกอยู่เคียงข้างในงานศพคุณ พ่อแอฟก่อนหน้านี้เพิ่งมีการสูญเสียครั้งใหญ่ของนักแสดงสาวแอฟทักษอรหลังจากที่ได้สูญเสีย คุณพ่ออนุสรณ์ภักสุขเจริญซึ่งวันงานพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมรวมทั้งวันพิธีฌาปนกิจของคุณพ่อ ก็มีคนในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันมากมายและหนึ่งในนั้นมีนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ไปร่วมแสดงความเสียด้วย แต่ข่าวล่าสุดเป็กกี้ศรีธัญญาพิธีกรรายการดังรายการหนึ่งได้เล่าในรายการว่าตัวเองได้รู้มาจากคนวงในว่าหนุ่มนกุลยอมไม่ไปทริปครอบครัวที่ญี่ปุ่นเพื่อจะมาอยู่เคียงข้างสาวแอฟในวันงานศพคุณพ่อ ไปสืบรู้มาว่าจริงๆนกุลในช่วงวันที่จัดงานศพพ่อคุณแอฟนนกุลคิวคือต้องอยู่ญี่ปุ่นกับครอบครัว แล้วเขาก็เลยไม่ไปทริปญี่ปุ่นกับครอบครัวเพื่อจะอยู่ support แอฟทักษอรน่ารักจังเลยน่ารักมากนนกุลดูแสนดีเนอะ ดูเหมือนจะเป็นคำตอบหลายๆอย่างถ้าเขาคบหากันจริงๆอายุไม่ใช่ตัวเลขยิ่งยุคนี้ด้วยนะ ส่วนพจน์อานนท์พิธีกรรายการอีกคนก็พูดเสริมอีกว่าแอฟเคยออกมาพูดว่าอายุ 42 แล้วเคยผ่านการมีลูกการแต่งงานมาแล้วแต่ถ้าคนที่เข้ามาจีบเขายอมรับได้ในตรงนี้แอฟก็โอเค แฟนๆที่แอบลุ้นกับคู่นี้ก็ใจชื้นเลยพอมีลุ้นนะ คะ